เฮ้
วู้สวัสดีครับ
มุมกล้องใหม่แต่ที่เดิม
ที่เดิมนะคะที่เดิม
ชุดเดิมวันเดิม
เพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้เห็นถึงตอนขั้นตอนการทำอาหารด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
เราจะมาดู Documentary EP 1 กัน
ได้เลย
อีกรอบหนึ่ง
เราสามารถทำอาหารไปด้วยดู
มา
react ไปด้วยได้ใช่แล้ว
พร้อมไหมคะทุกคน
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ ไปค่ะ
เนื้อกูจะไหม้ไหมเนี่ย
ระวังหอมไหม
<laughs> กูกลัวเนื้อกูไหม้แล้วเกิน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ครับบิวกิ้นครับผมแล้ววันนี้เราก็
เสื้อคู่อ่ะ
เสื้อคู่เสื้อคู่เสื้อคู่
เสื้อคู่อ่ะ
การ lead เข้าสู่ part 2ของแปลรักฉันด้วยใจเธอครับผม
เห็นใช่ไหม
อะไร
เห็นเห็นเห็น
เห็น
แมว แปลว่า แมว เก่งมาก
แมวแปลว่าแมว
ความสุขเลย
โอ้มา
เราก็เหมือนว่าได้รับ feedback
ได้แล้วหนึ่งคำศัพท์
การงานของตัวเราด้วยเราก็ได้รับโอกาสในการที่ได้ไปทำหลายๆอย่างหรือว่าได้มีความก้าวหน้าอะไรเงี้ยในอาชีพนะระวังคอนเสิร์ตการทุกปีที่ตัวปีเองยังไม่ได้เคยขึ้นคอนเสิร์ต
ขนตายาวมาก
ที่ก็ยังไม่เคย ไม่เคยขึ้นอิมแพค
ถ้าปีนี้มีอีกจะไปแน่นอน
มีแฟนมีตนี่
แฟนโทเปียเหรอ
แฟนมีตจองบัตรไม่ทันละ
เอาไม่ทันแล้ว
แต่เหมือนทำท่าว่าจะมีอีกนะแฟนโทเปียถ้าโควิดหายนะ
อืม
โอ้ก็มันก็ดูได้แบบ
อืม
ตั้งหลายคู่
นี่เขาพูดถึงความสำเร็จของเขาที่ผ่าน
อุ้ย
หลังจาก
ใช
มาเนอะใช่ไหม่อืม
ใช่
เพลงประกอบมี part 2แล้วเนี่ย จะมีอะไรต่อไปจากนี้ไหมครับพี่บอส ตอนแรกเราก็คุยว่าเฮ้ยแบบคนจะมางานแถลงข่าวหรือเปล่าแต่เหมือนพอวันนั้นพอเราไปถึงแล้วคนเยอะมากนะแล้วเราแบบ
อืม
รู้สึก
ก็ดีใจไปกับเขาเนอะใช่ไหมเออรู้สึกแบบดีใจไปกับเขา
เออประสบความสำเร็จอ่ะ
กำลังใจแล้วก็
เออ เขาก็แบบคือเขาก็เริ่มต้น
คือชื่นชอบ
เขาหายเหนื่อยอ่ะ
จากแบบใช่ไหมเออเขาก็เริ่มต้นมาด้วยกันนะเนาะจนแบบมาถึงวันนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ชอบตัวเรา แล้วก็เหมือนว่า งานที่พวกเราทำ
ก็เริ่มจากตัวรองอ่ะ
แล้วก็ผมว่ามัน
แล้วก็มาเป็นตัวเอกอ่ะ
ใช่ใช่ ใช
ที่รักเพิ่มมามากขึ้นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะ
่ ต้องขอบคุณพี่ยงเนาะ
อืม
<laughs> คุณพี่ยงจริง
พี่บอส
ขอบคุณคนที่ไปคัดมาที่
ขอบคุณพี่บอส
เออใช่ใช่คนนี้แบบ
แบบเห็นว่าแบบ เออ อุ้ย
อย่างวันนั้นเราก็มี
เฮ้ย
ไปถ่ายรูปกันที่โปรเจกต์ที่พารากอนนะ วันนี้เรามาทำอะไรแม่ วัน
อุ้ยอ๋อเขาไปถ่ายโปรเจกต์กันเหรอ
ใช่
โปรเจกต์
ตอน
เป็นโปรเจกต์
นั้นโปรเจกต์
ใช่
ของใครอ่ะหมายถึงว่า
คือโปรเจกต์คือแฟนคลับทำให้
แฟน
แฟนคลับ
ใช่ไหม
ทำให้
ทำ
อ๋อเป็น Chinese แฟนคลับ
อ๋อ
ขึ้นจอที่สยามพารากอน
เนอะ อ๋อเหรอ
อ๋อเป็นของจีนเหรอเป็นแม่จีน
อ๋อ
แม่จีทำให้
เป็นแม่จีนทำให้
แม่จีนก็คือปังตลอดแม่จีนรวยมากกูบอกเลยว่าแม่จีนรวยมากไม่ว่าจะชอบใครก็คือ
แม่จีนคือสุดปังตลอดใช่แม่จีนรวยมาก คือเราก็อยากจะทำแบบแม่จีนเหมือนกันแต่ว่าทำไม่ได้
เออ ตอนไบร์ทวินคือแบบโอ้โ
เพราะปกติ
โหดมาก
ห สุดยอด
วันนั้นนะครับเป็นคิวที่ถ่ายซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2
คือรูปเนี้ยมันหลุดออกมานะตอนนั้นนะวันที่ 20 ธันวาเนี่ยที่เขาไป
ผมก็เลยเหมือนว่า ชวนกับทั้งพี่บอส
อ่า
ถ่ายกันอะแต่คือ
พี่ยงอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ
หลุดออกมาเป็นแบบรูปกลุ่มก็คือแบบแก๊งนี้แหละที่ไป
แล้วก็ทีมงานแปลรักฉันด้วยใจเธอแล้วก็เลยชวนกันว่า
อ๋อชาว
เราไป
อ๋อชาว
เรา
ใช่
เรา
ชาวเรา
แก๊งนี้แก๊งนี้
ที่พารากอนกันไหม
อันนี้ก็คือเพิ่งรู้ว่าแบบมีรายละเอียดว่าพีพีนางมา
อ๋อเขาไปถ่ายค่ะเออ
อ่าอ๋อคือบิวกิ้นไม่รู้เหรอ
เซอร์ไพรส์นะ ใช่เนี่ย
แต่ไม่ค่อยเห่อเลยแต่ว่านัดกันมาเต็มเลย
ไหนอะพี่บีอะ
ตื่นเต้นก็รู้สึกว่า
อ๋อแล้วบิวกิ้นจะโกหกพีพีว่าอะไรนะ
ไหนอะ ไหนพี่บีอะ
แป๊บนึงรอก่อนสิ
อ๋ออ๋อ
อีนี่รีบอีนี่รีบ
อ๋อไม่กูดูว่ามันออกมาแล้วแล้วกูไม่เห็น กูแบบไหนวะเฮ้ยกูพลาดเหรอ
ใช่อะ ไม่รู้ มันก็เปิดประตูแล้ว
พิเศษก็ต้องพีแล้วแหละแหมบิวกิน
เออ
โอ้แล้วเปิดตัว
เออ
เนี่ย
เหมือนนางเอกในละคร
ใช่ไหม
เขาเออ
จังหวะภาพ
เหมือนซีรีส์
ทำไม
คือแบบโอ้โห
มากเหมือนซีรีส์มาก
มีการจัดเสื้อด้วยหนึ่งกลุ่ม
ก็จะมาถึงบ้านแล้วก็เจอกันที่บ้าน
เด็กก็จากบ้าน
เนี่ยนางมาเซอร์ไพรส์
อันนี้คือมาเซอร์ไพรส์เหรอ
yes
อ๋อคือจริงๆเขากลับไปแล้วถูกไหมเขาไม่ได้
แล้วเราก็จะเจอ
ใช่
ถ่าย
ว่า
ใช่
มันจะมี routine ของมันว่ากี่นาทีจะมาทีกี่นาทีจะมาทีมันจะมี schedule ของมันอะไรเงี้ย
เออมาแล้วเว้ย
เออ
ความรีบกลัวไม่ทันกลัวถ่ายไม่ทันกูเข้าใจเลย กูชอบพี่ บอสเอาให้มันสองคนก่อน
โอ้ย น่ารักว่ะ
รู้คิวอ่ะ
น่ารักเนาะ
เออ
เราไม่เคยคิดว่าเราจะได้แบบหมายว่ามีอะไรแบบนี้นะมันสำหรับผมมันคือการปู
เนี่ยแล้วอันเนี้ยคือรูปเนี้ยออกมาแต่แบบ
อ๋อ
อ๋อเห
เตียงว่า
ฉันเพิ่งรู้ว่ามันมีรูป
รอ
ว่า
คู่
อ๋อแต่เขาไม่ได้เอาลงใช่ไหม
เออเขาไม่ลงรูปคู่
เขาดูกันสองคนนะมันก็ต้องให้พวกมึงดู
เอาไปดูกันสองคน
แล้วมันมาแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่า
โอ้ตาย
มันดีมากเลยนะหมายถึงแบบมัน
นี่อะไรเนี่ยนี่อะไรเนี่ย
เป็นความสุขข้างในลึกๆมาก
นี่อะไรดูอะไรอะไรเนี่ย มันชัดเจนไหมเนี่ยมันชัดเจนไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
ก็เพื่อนกันสนิทกันปะวะเพื่อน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 สนิทกันปะเพื่อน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 สนิท
เออก็จับมือกันปกติค่ะ
เพื่อน
เพื่อนสนิทกันเป็นเพื่อนสนิทกันเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนเป็นเพื่อนเป็นเพื่อน
ก็ดีใจไปกับเขาเนอะจริงๆแล้วก็รู้สึกดีใจไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ผู้กำกับคนใหม่
ใช่ฉันภูมิใจมากอันนี้พี่มี
อันนี้คนใหม่เหรอ
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
เฮ้ยทำไมดูติดจัง
แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2ครับ
เฮ้ยน้องพี่ที่รักชอบมาก
อืม
ตอนแรกอะพี่มี
น้องพี่ที่รักอ๋ออ๋อ
เออ ร้องไห้เลยอ่ะ
part 2 เขาก็เล่า
ฉลาดเกมโกง The Series เขียนบท
เฮ้ยฝากไว้ใน
คร่าวๆ
เอาเหรอคนนี้เหรอ
กายเธอ
เลือดข้นคนจางเขียนบท
เฮ้ยทำไมเขาเก่งจังอ่ะ
สองคนที่ภูเก็ต
อ๋อ
แต่เป็นสายเขียนบทมาก่อนอัน
รักกันอะไร
เขาอยู่นาดาวเหมือนกันเหรอ
นี้กำกับเรื่องแรกใช่ค่ะ
อ๋อไม่แต่ว่า
อืม
เขาก็จะ
บอสอ่ะก็พี่บอสก็เป็นเขียนบทมาก่อน
เข้ามหาลัยกรุงเทพกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็มองว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัด
ใช่ไหมคุณว่าเหมือนบอสพี่บอส
แต่พี่
เขา
เขียนบท
บอสกำกับมาสองสามเรื่องแล้วไง
มองว่าเราเป็นเด็กต่างจังหวัดมุมมองของเรา
รัก
เออ
ต่อการ
อืม
ฉุดใจ
ที่แบบว่า
ไซด์บาย
แล้วคือปังทุก
เด็กต่างจังหวัดมาเรียนใน
ไซด์
เรื่องกูงง
กรุงเทพ
ใช่แต่อันนี้พี่มีนกำกับเรื่องเนี้ยเรื่องแรกเลย
ใช้ชีวิตในกรุงเทพมันจะเป็นยังไงอะไร
อ๋อเหรอ
ใช่
รู้สึกสนใจว่าตรงนี้เรามี
นาดาวนี่เขาแบบเนอะดีเนอะหมายถึงว่า
ก็เลย
เออเขาให้โอกาสนะแบบว่าให้ได้
แบบ ใช่ให้โอกาส
วันนี้เป็นวันที่ใส่ชุดนักศึกษาวันแรกเป็นวันที่เคาะว่าชุดนักศึกษาของ
ลองทำ
มหาวิทยาลัยอนันตศาสตร์กับอะไรนะปรัชญานันท์เนี่ย
ปราชญา
อืม
ศึกษายังไงแล้วก็
นันท์
ดูเสร็จแล้วก็เป็นอย่างนี้ เฮ้ย
เฮ้ยอ่ะหยอกล้อหนึ่ง
อืม
ว่าเราเลือกว่าเราจะเล่าอะไรยังไงใช่ไหมมัน
เพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน
มีบังคับอยู่ประมาณหนึ่งนั่นแหละเพราะว่าอันนี้มันเป็น part 2ก็คือเป็นเหมือนภาค2อ่ะมันต่อ
อ่า
จากภาคแรกเพราะฉะนั้นภาคแรกมันปูมายังไงมันจบยังไงเราก็ต้องรับไม้ต่อ
อืม จริงๆจริงๆเอาผู้กำกับคนใหม่มาทำนี่ก็ยากเหมือนกันนะ
จากสิ่งนั้นมา
โอ้
ยากดีแม่
แอบมีความ
ยาก
งจูนไงวะ
ยากเนอะใช่ไหม
กดดันมากกดดัน
เออ
เออ
มาก
ไม่อีกคนที่สองอะกดดันเพราะคนที่หนึ่งมันทำไม่ดี
เออใช่ใช่ใช่
ใช่
ซีรีส์แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2
คนเก่าก็ทำไม่ดีเข้าใจไหม
โอ้ใช่ไหมอ้าวอ้าวอ้าว
ก็มีนักแสดงทุกๆคนเลยแก๊งเพื่อนเต๋แก๊งเพื่อนโอเอ๋วแล้วก็มีพี่มีนพี่บอส
ไม่เกี่ยว บอสอกน่ารักอ่ะ
แล้วก็ทีมงาน
อืม
เออใช่บอสพี่บอสน่ารักมาก
หลายๆคน
หน้าเหมือนพี่บอสเหมือนกันนะ
ร่วมกันอยู่ใน
ใคร
บอสนฤเบศกับบอสอกก็ตามเหมือนกัน
<laughs>
แปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2เปิดกล้อง action
อ่าอ๋อเอาแล้วก้อยเล่นด้วยเหรอ
โอ้แล้วก้อยเป็นผู้หญิงคนเดียว ก้อยเล่นด้วย
อืม
ก็พอเหมือนกับว่าพอเราได้เห็นกับ
ก็คือเป็นคนเขียนบทแล้วก็เล่นด้วยเลย
อ๋อเล่นด้วยเขียนบทด้วย
เยี่ยม
นา
เออ
แต่ part นี้นางไม่ได้เสียง
เป็นรสชาติ
เอาเห
อ๋อเห
ใหม่
รอ
รอ
ใช่ part นี้ไม่ได้เสียง
มันเป็น คนละ background กันคนละ setting กันคนละ mood and tone กันเลยวิธีการเล่าเรื่องรู้สึกว่ามันเป็นสองสีอะ
เออ
part หนึ่งกับ part สองนะ มันคนละสีกันเลยอะไรเงี้ย
อืม
เสี่ยงมากนะเอาคนแบบ
จริงๆมันก็ต้องต่อจาก part แรก
ใช่ไหมแบบ
เออ
แหละก็คือเป็นสองคนนี้มาเรียนมหา
เออ เรื่องการจูนอารมณ์
ใช
ลัย
จูนแบบอะไรอย่าง
่
อะไรอย่างเงี้ยแต่
เงี้ยเนาะ
การทำงาน
ว่ามันเป็นเรื่อง
ใช
อีกไม่เหมือนเดิมไม่
ราวแบบ
่
ชินอ่ะ
สี่ชั้นปีในมหาลัยกับเรื่องการตามหาความฝันของทั้งสองตัวละครนี้
โอ้ยคือเรื่องราวสอง
กับเรื่องความรักของเขาแหละ
part สองมันจะจบ4 ปีเลยเหรอมันจะเป็นเรื่อง 4
พอเขามาอยู่กรุงเทพเขาได้
หรอ
ปี
เจอ
ใช่
จริงเหรอ
ห้าตอนนี่ 4 ปีเลยเหรอ
ใหม่ๆได้เจอ
โ
หนึ่ง EP
เรื่องราว
อ้
หนึ่งปี
เหตุการณ์ในชีวิต
โอ้
จริงปะเนี่ย
ย
ทั้งหมดมี5 ปี
กูเครียดอ้าว5
เชี่ย
ปีคืออะไร
เชี่ยกูเครียดมาก
ไม่มีใครซิลใช่ปะ
ไม่ก็คือเรียนจบแล้วแล้วก็อาจจะเป็นชีวิตหลัง
อ๋อทำงานอีก
อ่า
ของรับปริญญาอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องรอดู
ไอ้เหี้ยพีคมากพีคมากที่มันเป็น1
อ๋อ
ปี2 ปี3 ปีอะ
อ้าวฮะ
แบบรอดูอะ
กูขนลุกรอเลยอะ
รอดูว่าเราจะทำยังไงอะแต่แบบดึงคนดูยังไงอะ
อ๋อคือตอนละปีเลยเหรอโอ
โอ๊ย
ใช่ตอน้ละปี
โอ้ยแล้วมันจะเล่ายังไงวะไอ้เหี้ยปีหนึ่งอย่างเยอะ
ที่เรากำกับครั้งแรกเพราะเรามาจากสายเขียนบทเนาะก็เลยเหมือนกับแบบว่าต้องการ acting coach แหละตอนนั้นก็เลยเหมือนกับบอก line producer ไปว่าเออต้องการ acting coach เนาะหรืออะไรเงี้ยก็เลยได้พี่วุ้นกับพี่เชลมา
อืม
ซึ่งพี่เชลอ่ะจะมาช่วยทำ part เรื่องเวิร์กช็อปส่วนพี่วุ้นจะไปออกกองด้วย
อืม
อ่ะ
อ่า
ชื่อคุณเชลหรือพี่เชลนะคะวันนี้ก็จะมาอยู่ด้วยกันในวันนี้นะ จ้ะ
พี่วุ้นค่ะ ก็เดี๋ยวจะไปออกกองนะคะเป็น acting coach ค่ะ
หลักๆในการเรียนครูคือเพื่อเราอยากจะได้เข้าใจด้วยกันว่าเฮ้ยตัวละครสิ่งเหล่านี้มันเป็นยังไงแล้วเราเข้าใจมันไหมไม่เข้าใจจะได้มาช่วยกันหาวิธีการทำให้เข้าใจก่อนที่จะไปถ่ายทำหรือมันต้องเกิดกระบวนการอะไรขึ้น
เนี่ยเขาก็ทำเหมือนเราตั้งกล้อง เหมือนกัน
นะ
อันนี้คือเขาทำเพื่อดูแลแบบดูแลเรียกตัวเองเงี้ยเหรอ
แต่เข้าใจตัวละครที่ดีสุดตอนนี้ก็จะต้องเป็นพวกคุณมากกว่า
ไม่เพื่อเก็บ
อ๋อ
react
เรา
อ๋ออ๋อ
เออเก็บหน้าตา
คนที่เราเคยทำมาว่า
อ๋อ
ตอนแบบ
เป็นยังไง
คือมันมีตั้งแต่
คุณต้องไปเล่นให้เขาเกิดอะไรขึ้น
part หนึ่งแล้วนะแต่ part หนึ่งอ่ะคือยังไม่มีขาตั้งกล้องแบบนี้เว้ย
นี่มาแชร์กัน
อ๋
เออเป็นเอามือถือตั้ง
คือเอา
อ
วางเคยเห็น
โทรศัพท์วางพิงขวดน้ำไว้ แต่รอบนี้คือมีแบบขาตั้งกล้องคือเตรียม
I see I see
ก็คือมีงบ
ตัวมาดี
เต๋
มีงบเตรียมตัวมาดีแล้ว
มีงบขึ้น
บรรยากาศของทีมเนี้ยเขาเป็นอย่างนี้ แล้วพอย้ายมาทีมโอเอ๋วบ้างบรรยากาศมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
พี่พี่น่ารัก
เออพี่พีน่ารักอ่ะไอ้เต้าน้อง
พี่โมส่งก็ได้ดูมากเลย
มันก็
เออ
อ่ะ
เราเริ่มได้เห็นว่าอ่ะโอเค ตัวละครตัวเนี้ยนักแสดงคนนี้เขาสามารถที่จะมี character แบบนี้ได้ เราอาจจะแบบไปปรับบทให้มันผลัก character นี้เขามากขึ้น
อื ม นาดาวนี่ฝีมือเนอะว่าไหมแบบเออ
ไปเปลี่ยน character เลยเพื่อให้มันเข้า
อืม
พิถีพิถันนะรู้สึก
กับภาพที่เราแบบ
ใช่
ว่าแบบพิถีพิถัน
มันมากขึ้นอะไร
ละเอียดอะละเอียดมากเก็บ
ใช่ใช่ใช่ละเอียดมาก
เก็บเนี้ยบ แต่บอสสองเป็นเพื่อนก้อยนะ
การเวิร์กช็อปของพี่คือการ
อ้าวเหรอ
ใช่เพื่อนเพื่อนกลุ่มเดียวกัน
เตรียมเครื่องมือนักแสดงและก็ซ่อมเครื่องมือนักแสดงที่ยังไม่คงที่ พี่ยังไม่เข้าไปวุ่นวายกับเรื่องของบทมากนักแต่พี่ให้เครื่องมือนักแสดงมากกว่าแบ่งเลยว่านักแสดงหลักเนี่ยต้องเข้าคู่กับใครบ้างหลังจากนั้นกระบวนการของพี่ก็คือทำให้นักแสดงสบายใจที่จะแสดงออกสิ่งเหล่านั้นซึ่งกันและกัน
อืม
อืม
ก็จะแบ่งเป็นกลุ่มๆย่อยๆแยกสองฝั่งก่อนฝั่งของเตและโอเอ๋วสองฝั่งนี้
อืมอันนี้เป็นคลาสที่เขาไอ้นี่ใช่ไหมเวิร์กช็อปกันใช่ไหม
อืมเวิร์กช็อป
แก๊งนี้เขาเคยเจอกันมาครั้งหนึ่งตอน casting แล้ว สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นได้รับโจทย์จากพี่นะว่า
เอ๊ะแล้วตอนที่แล้วเขาไม่มี acting coach แบบนี้เหรอ
มี
มี
อยากให้กลุ่มนี้เป็นแก๊ง
อ๋อ
แสดงว่าเจ้ายังไม่ได้ดู documentary part หนึ่งใช่ไหม
เหมือนจะเป็นก้อยกับ นัตตี้
ยังไม่ได้ดู
เหมือนเป็นนัตตี้นัตตี้ก็นัตตี้
ใช่ใช่ก็นัตตี้
อ๋อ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 
ดีมอะ แต่ว่าไม่มีดีนะก็นัตตี้เป็นแบบ acting coach
อ๋อแต่นี่คือจูนกันระหว่างแบบทีมเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่เขาจะต้องเวิร์กช็อปกันก่อนที่จะไปถ่ายทำจริง
อืม
อ่า
อะไรเงี้ย
documentary หนึ่งเหมือนกับเด็กอะกับน้องอะที่เป็นเล่นเป็นตอนเด็กที่เห็น
อืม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 
มีการลองใจกันนะนี่ก็ในเวิร์กช็อป มีการ improvise พี่ลองให้ตัวละครแมงป่อง
ใครคือแบงค์ฟอง
แกล้งหลอกว่าแมงป่องมีความลับบอก
พีสาริต
อุ้ยพี่หล่อ
เพื่อนๆแบบนี้นะคือ
อืม
อยู่ดีแมงป่องก็กำลังจะตาย
เนี่ยพวกกูว่าของ support
เออ
อืม
อุ้ยสงสาร
อ๋อคือเขาพยายามดีไซน์ให้แบบกลุ่มเพื่อนเขาแบบเคมีเข้ากันอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่
ใช่ไหม
เป็นอะไรก็นี่ไงก็พวกกูต้องพูด
กูเกลียดชื่อภาษาไทยอะบอสโซ
บอสซอก เออบอสซอก
บอสโซ
มึงไปตรวจก่อนตั้งแต่แรกมันจะได้รู้ว่าจริงไม่จริง
คือแก๊งนี้คือนักแสดงนาดาวหมดเลยเหรอ
จบแล้วก็
ไม่น่าปะ
ไม่ใช่จะมีแค่
น่าจะมีคนอื่นด้วย
ไม่คิดว่า
พีสามกับพี
เออมีแค่
จะเห็นมิตรภาพ
พี
พี
นี้ในการเวิร์กช็อปครั้ง
อ๋อ
ที่เหลือเป็น
แรกแต่พอเห็นแล้วก็รู้สึกอ๋อ
น้องคิวกับน้องนิวเป็นน้องคิวกับน้องนิว
เนี่ยเขาเชื่อใจ
กูสับสนอีสองคนนี้มาก
<laughs>
นักแสดงกลุ่มนี้
น้องต้ากับน้อง
เชื่อใจกันแล้วก็เชื่อในทุก
อ่
นิวเนี่ย
เงื่อนไขที่เกิดขึ้นใน
า
เป็นเด็กใหม่ของ
การเวิร์กช็อปมันก็เลยพา
เด็กใหม่
ไลน์ทีวีมั้งรู้สึก
ดำเนินไปให้เห็นว่า
อ๋อ
เหมือนเห็นนาง
ของไลฟ์
ลาไอดอล
อยู่ใน
ทีวี
ใช่ไหมอ่
โปรเจกต์
ตัว
า
ไลน์ดอล
ละครหมู่มวลเชื่อในเงื่อนไขนี้ไปด้วยกัน
เนี่ยอันนี้น้องต้า
มันทำให้เกิด
อ่าอ่า
ไหนนะน้องนิว
ผลลัพธ์หรือมันทำให้เรื่องเดินหน้าไปอย่างไรบ้างแล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ของคนกลุ่มนี้แน่นแฟ้น
ซึ่งในเนี้ยมีคนหนึ่งชอบพีพีปะ ในกลุ่มอะ ใช่ปะ
ไม่รู้
ไม่รู้
คือเหมือนตอนดู
ถ้าเอาจาก
ไม่รู้
teaser อะ
trailer ถ้าเอาจาก trailer นะเหมือน
เหมือนจะใช่ไหม
มันเหมือนมีคนหนึ่งแต่จำ
จะ
เออ
หน้าไม่ได้เลยว่าใครวะ
เพื่อนที่ต่างกันบิวกิ้นก็จะแบบมีเพื่อนสังคมในมอเขาพี่ก็จะมีเพื่อนสังคมมอพีที่
ก็คือเกษตรกับธรรมศาสตร์นั่นเอง
สุดท้ายแล้วมันจะเกิด
อะไรอย่างนั้น
อีอะ
นี่เราก็เรียนเกษตรนะมสามเราก็เรียนเกษตรนะเออเคยเจอ
ใช่เราเลยทำเรียนเกษตร
เพื่อนมหา
พีพีปะ
ไม่เคย
ลัยที่เป็นแก๊งเด็กละคร
หนูเคยเจอตอนเด็ก ตอนพีพีตอนเด็ก
อืม
มีก้อย
อ๋อ
นี่ฉันชอบแก๊งนี้
มีนะแล้วก็มีโอ โจทย์ของแก๊งนี้เช่นกันจะคล้ายๆกันให้
คือเต๋ไม่มีเพื่อนเลยมีแต่รุ่นพี่
เอาเหรอ
ใจกัน
ฮะ
อะไรวะ
จริงเหรอไม่อยู่
ใช่
แล้วพอด้วยความแก๊งนี้เป็น
แต่กับโอเอ๋วไง
อ๋อเขาอยู่แต่กับโอเอ๋เหรอ
แก๊งที่โตกว่า
ก็คือมาหามา
อืม
ต้องมีการ
รับผสมอ้วนก็เลยไม่ได้มี
ทำเอกสารที่มีการแข่งขันกันบ้าง ทำอย่างไรก็ได้ เรา
เฮ้ยรอก่อนนี้เฮ้ย
จะ
อืม
ยอม ออกไป
อร่อยมากนะอืม
หรอ
ไม่อยากชิมอ่ะ
คือดีนะ
ดีเหรอ
อืม
มันเป็นเอ็กซ์ไซส์ทำยังไงก็ได้ให้ครูคนนี้ออกไปจากห้องด้วยให้ได้
อืม อ่า
ให้อิมพไว้ให้อิมพไว้
อืมอืม คนนี้คือใครนะ คนนั้น
คนไหนนะ
คนที่เดินไปผู้ชายคนนั้นคือใครนะ
พี่นะ
ไม่หรอ
อ๋อพี่นะ
เล่นเป็นท็อป
อร่อยทุกอย่าง
อืม
อร่อยจริง
หล่อเนาะ
หล่อ
หล่อเนาะ
หล่อมาก
หล่อเนาะเออหล่อ
หล่อ
พี่นาหล่อจัง
กูเจอโกคุณคนที่สองของกูแล้ว
มีอยู่ตอนหนึ่งว่าเรื่องราวของก้อยที่กำลังสร้าง มาก้อยกำลังจะได้สิ่งที่ต้องการแล้ว
บิวกิ้นฉลาดมากนะจริงๆแล้วอ่ะฉันชอบมาก
อืม
เออ
บิวกิ้นเลือก choice ให้ตัวเองเข้ามาเป็นคนที่จะทำให้
เหมือนแบบ เลือก choice โดนรถชนอ่ะ ยังไงก็ต้องไปอ่ะยังไงก็ต้องไปอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เขาต้องไปเออ
เออ
ก้อยไม่ได้สิ่งที่ก้อยอยากได้
คือเขาแบบมีเซนส์อะ
ค่อยๆกำจัดคู่แข่งบิวกิ้นจะเป็นสายค่อยๆกำจัดคู่แข่ง
อืม
เราเล่นโดน
เชี่ย
อืมกินไม่มีสัตว์งง
เออ
คนที่เป็นผู้นำไม่เป็นก้อยกับ โอบสองคนที่ขึ้นมา
อืม
อร่อยเนาะ
แข่งกันว่า
อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
อร่อยมาก
เนี่ยบิวกิ้นคอยตัดคู่แข่งนะคอยสังเกตอยู่ข้างนอกแล้วเราดูเข้ามาวิธีการแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
อืม
อืม
อืมอืม
แต่รวมๆเป็นแก๊ง tricky นะทุกคนแบบอยู่ใน
เออดูมี tactic อะ
เออเออมีความแบบเออ
ไปแล้วโอบเอาตัวมา
คือมึงไม่ได้ฉลาดเกมโกงได้
<laughs>
ก็รู้สึกว่าพอมารวมกันสี่คนเราก็สนุกดีนะพอเจอกันแล้วก็รู้สึกว่า
อืม
เออไปกันได้นะแบบเหมือนหลุดมาจากบทจริงๆอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือการเวิร์กช็อปคู่กัน
อืม
อ
ระหว่าง
ฉันรอ
เต
ื
อยู่
กับโอเอ๋วที่ก็จะเตรียมเครื่องมือนักแสดงที่สะสมเข้าไปมาในซีซั่นแรก
ม อ่าอ่าอ่า ความจริงไม่เห็นต้องเวิร์กช็อปเพราะว่าเคมีเข้ากันอยู่แล้วปะ <laughs> ก็เพื่อนสนิทกันปะก็ต้องเคมีเข้ากันอยู่แล้วปะ
ไม่ ต้องเป็นเตะกับโอเอ๋วไง
มาที่
อ่า
มันเป็นเตะกับโอเอ๋ว
ต้าใน
อ่าอ่าอ่า
ปีทำให้อีกคนหนึ่งขำให้ได้ ในเวลา1 นาทีทำอะไรก็ได้แต่ห้ามโดนตัว
อืม ห้ามโดนตัวฮะ
เพื่อนบิวกิ้นเดี่ยวลงมาทีนี้
กินดีกว่า
ให้ขำเหรอ
มาเริ่ม พัฒนาการให้เครื่องมือ
ทำไมก็ได้ขำ
อืม
อืม
ว่าเมื่อเราอยู่ด้วยกันสองคนให้เราโฟกัสกับ ผู้เล่นที่เกิดขึ้นตรงหน้าของเรามากขึ้น ถ้าทีพร้อมเปิดตามีสมาธิเมื่อไหร่ลุยได้เลยเราค่อยๆจับเวลา ห้ามโดนตัวนะ
อืมห้ามโดนตัวด้วย
ห้ามโดนตัวห้ามทำลายร่างกาย
ยังไงวิลกิ้งก็ชนะ
เออเฮวิกินก็ชนะชัวร์
อืม ไอ้เหี้ย
โอ๊ยพ่ายแพ้อะไรเนี่ย
อืม เออ
พ่ายแพ้
พ่ายแพ้ให้เธอเสมอ
อืมไม่แพ้เธอเสมอ
เยอะแล้วรอบต่อไปบิวกิ้น เดี๋ยวให้อีกคนลุยทำไงได้แม่ให้แม่หัวเราะขึ้นมา
ทีนี้เขาทำไม่เป็นหรอกเนอะใช่ไหมเขาทำไม่เป็นหรอก
หมดเวลา ทำไม่สำเร็จโดนตบไป5 ครั้งไป โดนจริงๆทำไม่ได้ก็ต้องโดนตบต้องยอมรับผลที่เกิดขึ้น
นับได้ยังน่ารักเลย
ในใจอยากโดนตบแทนแล้วน่ะ
กูสงสารพีพีเลยอ่ะ
เอ อทำใจยากโคตร
ห้ามโดนตัวห้ามโดนตัว
นี่
พ่ายแพ้ พ่ายแพ้
แล้วมันจะทำยังไงคือไม่ด้วยนิสัยพีพีมันไม่ใช่คนอย่างนั้นอยู่แล้วอ่ะเออ
เออพี่พีไม่ใช่คนเอออะไรมาทำแบบนั้นไง
โอกาสสุดท้ายของเธอเกมนี้เธอจะโดดตบทุกครั้งเลยไม่ได้ ทำมันโดดตบให้ได้
โอ้ย
ห้ามโดนตัว
อันเนี้ยไม่ได้ขำเขิน
ไกลเลย เอออันนี้เขินแล้วล่ะ เดี๋ยวเขาก็ขำให้แหละวะกูว่าแล้ว
เออ ว่าแล้ว
เขาก็ขำให
มันต้องย้อม
เขายอมแล้วอันเนี้ยเขายอมแล้วเพื่อนเพื่อนสนิทเขาแบบตบ
อืม เขากลัวไม่อยากให้ต้องมาโดดตบอะไร
ไม่มากการเปลี่ยน
ตบบ่อย
บ่อยๆอะ
เรามีพอปัญหามันเยอะขึ้นตัวละครทั้งเต๋ทั้งโอ้เข็มเองอ่ะเราจะให้เขาเผชิญหน้ากับโจทย์ก้อนอารมณ์ที่หลากหลายมากขึ้นพาเขาไปอยู่ในโจทย์ที่โกรธที่สุดดีใจที่สุดเสียใจที่สุดไม่
ๆอืม อืม
ไม่
พอใจที่สุด ทำให้สองคนได้ปะทะกัน
ไม่
แล้วพอสองคนได้
ไม่
อุ้ยอุ้ย
สื่อสารปะทะกันมันได้เห็นว่า
ไม่
เออ แค่คำคำเดียวเรา
อื
ไม่
ม
ถ่ายทอดอารมณ์ได้หลากหลายจังเลยนะก็เลยทำให้เขาเห็นว่าสถานการณ์เปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนการแสดงออกเปลี่ยนคนเปลี่ยนอย่าไปยึด
ไม่
อืม
กับอะไรแบบเดิมๆอ่ะคิดเรื่องให้จบถ้าคิดเรื่องได้แล้วยกมือกูถึงจะให้ค่อยเริ่มตอนคิดได้พร้อมกันทั้งสองคน ให้ได้สิ่งที่ต้องการ
ไปเลื่อนรถ
อืม
ไป
ชีวิตจริงปะ
ไปเที่ยวด้วยกันมันไปไม่ได้หรอ
ไม่ใช
อ่า
จะเข้าบ้าน
เทคกับตรงนี้
อืม
ฟังเรื่องของอีกคนนึง
ก็แค่อยากไปเที่ยวด้วยมันไม่ได้เลยหรอ
อืม
แล้วไปจอดรถขวางทำไม
ว่าเรื่องจริง
ใช่ปะ
เออใช่ใช่มันดูเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงอ่ะ
เออกูว่าแบบเบสเออเออใช่ปะ
คุยกันแล้วอะ
คุยกันตอนไหนก็บอกแล้วว่าไม่ว่าง
ก็คุยกันแล้วว่าจะไปวันนี้ถ้าไม่ได้ไปวันนี้ก็ไม่ได้ไปแล้วอะ
แต่บิวกิ้นเขาขึ้นเสียงดีๆหรอ
ก็บอกว่าไม่ว่างวันนี้ก็บอกแต่แรกแล้วว่าไม่ว่าง
มึงก็ไม่ต้องไปไหนมึงอยู่เนี่ย
ไม่ได้
อ่ะ
เนาะ
ไม่
โอ้ย
แล้วกูจะจอดรถไว้นี่ได้ยังไงมึงบ้าปะเนี่ย
ก็คุยกันแล้วอะ
คุยอะไรก็คุยแล้วไงก็ใช่ไงเราคุยแล้วไงว่าไม่ว่างไง
เอาไว้เป็นการฟังและยอมรับไปด้วยกัน
โอ้ย
คุยแล้วว่าไม่ว่าง
เนาะ ไม่งั้นเรื่องมันเดินต่อไม่ได้
ไปเลื่อนรถ
อืม
ร้องไห้ทำไมอ่ะ
อ่า
อ่ะก็กู sensitive
ร้องไห้เลยเอาก็
ก็
อ่ะ
เออ
ร้องไห้ทำไม
ก็ไปตวาดเขาทำไมใช่ไหม
อุ้ย กูชอบจังหวะเช็ดน้ำตา
หยุด เลื่อนรถก่อน
เป็นกูกูไม่ร้องไห้กูเขิน
โอ้ย
เสียงอ่อนเลยอะ
เป็น
อุ้ย
เพื่อนกันมันต้องมีอย่างนี้ไหมนะไม่เพื่อนกูไม่ทำอะไรกูงี้วะ
ตัวละครโอเคจริงนะ ยอมรับทุกอย่างที่ตัวละครพูด
ชอบฉากเช็ดน้ำตาวะ
อื
ใช่ชอบเหมือนกัน
ม
อ่อนโยน
อะไรหยุดหยุด
เออ
อืมอืมอืม
หยุด
ให้ตัวละครเขาทำงาน
หยุด
โอ้
อย่าเอาอีโก้ตัวเอง
หยุด
ธรรมชาติ
เข้าไปเล่น
หยุดเลยพอแล้ว
อืมเพื่อนกันเนอะ
อืม
มากูเช็ดน้ำตาให้หน่อยสิ <laughs> ขนลุก
เนี่ยมันไม่ได้มันมือจีบมันเป็นมือจีบเข้าใจไหม
ยอมลงยอมคนละครึ่ง
อืม
โครงการรัฐบาลใช่ไหมคนละครึ่ง
อืมแต่ปกติไม่เห็นคนละครึ่งเลยนะ
ยูชนะยูต้องตี
เอานะ
พัก relax เดินปัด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 ถ้าใครโดนแตะมือแพ้
อืม โอ้โห
สามรอด
กูทะเลาะกับเพื่อนกูไม่เคยเช็ดน้ำตาให้เพื่อนนะ
เออไม่เคยมีใครมาเช็ดน้ำตาให้กูเลย
เดินแยก
เออ
มึงไม่เลื่อนรถใช่ไหมได้
อ่ะได้ รอกูรอได้
กูชนมึงตรงนี้แหละ
ต่อไปคือ one
ฉันถูกบรรยาย
อืม โอ้ย
โอ้
เจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเขากลัวเพื่อนเจ็บ
จังหวะ
เราเวิร์กช็อปด้วยกันมามัน
เขากลัวเพื่อนเจ็บ
กลัวเพื่อนเจ็บไม่เขาไม่ได้กลัวเพื่อนเจ็บเขากลัวเพื่อนเจ็บ
เขาจะเพื่อนเจ็บ
มันก็เป็นความทรงจำดีๆเรื่องหนึ่งที่มันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เราเจอกัน
จมูกบานหมดแล้วนะบิวกิ้น
เออ
เออมันคือการเกรงแบบใบหน้าไม่ให้เขินนะ
part แรกมาเขารู้ว่าสองคนเขาต้องแยกกันเรียนคนละมหาลัยอะไรเงี้ยสังคมที่เขาเจอคนละแบบกัน
อืม
การโตขึ้นมาจากเด็กมัธยมโตขึ้นมาเรียนมหาลัยการที่เราโตขึ้นมันก็
เฮ้ยฉันจองคนนี้ นะใช่ไหม
มีมุมมองการใช้ชีวิตเปลี่ยน
ตกกับฉันไหม
ใช่
ไปความคิดเปลี่ยนไป
เขาโกหุ้นต่อของฉัน
อะไรบางอย่างที่มันโตขึ้น
เอาเลยฉันเอาเตะ
ฉันก็กลับมาโกหุนก็ได้
แล้วตัวละครมันมองกันและกันอย่างไรอะไรเงี้ย
ใครก็ได้ไม่ติดตอนเนี้ยสักคน
ก็สำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2เนาะผมรู้สึกว่าคนจะได้เห็นอะไรใหม่ๆจากทั้งเต๋และโอ
อืม
skinship เยอะมาก
เอ๋ว
ใช่ไหม
ว่าเรื่องทั้งหมดอะไรเงี้ยหมาย
เขาเป็นแฟนกันแล้วไง
คุ้มแล้วเออ
ถึง โทนหรือว่า
หมายถึงในเรื่องนะ
background หรือว่ามุมมองที่พี่มีนเขาเลือกที่จะมาเล่าอะไรเงี้ยผมเองรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่ ก็รู้สึกว่ามันก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่ง ก็ฝากติดตามนะครับสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part 2 I Promise You the Moon นะครับ
อืม
อืม เย่
อืม
เยี่ยมค่ะพี่มีน
อวยยศค่ะ
อวยยศค่ะขออวยยศจริง
อวยคุณปฏิพล
ปฏิพลทีคายุวัฒน์พี่เอสนั่นเอง
ๆเออ ขออวยยศพี่เอส
อ้าวพี่เอสเหรอไม่ใช่พี่มีนเหรอ
นะครับผม
พี่เอสพี่เอส
พี่เอสที่เป็น
พี่เอสทำ
อ๋อ เอาอวย
พี่เอสทำ documentary พี่มีน
พี่เอส
ทศพรเหรียญทองทำ
อ่า
EP
อันนี้เป็นวิกิพีเดีย
ซีรีส์เป็น
ใช่
ของรายการเรา
แต่ใดๆก็คือขอบคุณ acting coach
พี่วุ้น
ที่เอาเรื่องจริงมาเล่ากันแล้วไม่ใช่
ขอบคุณที่ให้เราได้เห็น
เฮ้ย
moment เช็ดน้ำตานั้นชอบมากค่ะ
คือเขาให้ improvise ด้วยนะเว้ยเขาให้คิดเองนะ
เออเขาให้ improvise เป็นฉากที่แบบถ้าเป็นแม่คงยืนถี่อ่ะอันนี้หวานใจขึ้นเสียงร้องไห้
เออ จริง
ใช่ปะ
ถ้าเป็นแม่กูเถียงความเป็นเอ็น
เออแม่ กูเถียงแบบ
กูชอบท่าแบบพิงกำแพงอย่างเงี้ยมึงคือมัน
เออพี่ก็แบบ อย่าไปไหนนะอะไรอย่างเงี้ยเออ
เหมือนล็อกเหมือนล็อก
ไม่เห็นมันไม่คิดว่าจะเห็นนอกจอที่มันไม่ได้อยู่ใน
เออ
fic ในซีรีส์อ่ะเข้าใจปะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ทั้งแบบฉากแบบอย่างนี้จับฉากเช็ดน้ำตาแล้วแบบ
ขอบคุณบิวกินที่ทำให้กูเห็นภาพนั้นขึ้นมาจริง
อะไรอย่างนั้น
ความจริงยิ่งกว่าจอยระดา
ใช่
ๆ
จำกุรี่กูอร่อยปะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเนอะอยากชวนไปกินพีพีมากินไหม
ได้เหรอ
มีเงินเท่าไหร่อีดอกบ้านเขามีเงินเท่าไหร่มึงมีตังค์จ่ายค่าห้องนี้ก่อนหรือเปล่า ฝากติดตาม
เรียกต่อไปด้วย
EP react ถัดไปด้วยนะคะ
ได้
กดกระดิ่งกด subscribe เนอะ
กดกระดิ่งกุ้งกิ้ง
ได้
กดกระดิ่ง
กด subscribe อยากเราอยากได้โล่เงิน
ถ้าได้โล่เงินเดี๋ยวเชิญบิวกิ้นพีพีมาเลย
เออ
ที่เชิญบิวกิ้นพีพีมาเลย
นี่เป็น I promise you the moon ป่ะเนี่ย
อะไรไม่ดีมูนะ
ไอ้บอดี้
สัญญาดำรงเงิน
แม่มาไม่อยู่
ใช่ถูกเราเข้าคอนเซ็ปต์ทำไม
อ่ะเขาคอนเซ็ปต์ไงไปด้วยกัน
เรามีคอนเซ็ปต์ของเราเราต้องมีเราจะยืนคอนเซ็ปต์นี้ไปเรื่อยๆ
ใช่ไหมก็คาดหวังว่าแบบ EP 5 ตอน 5 ก็จะแบบครบแสน subscribe พอดีก็จะได้แบบเชิญบิวกิ้นพีพีทำเข้าตัว
ใช่ ตอนนี้50
เออมีค่า subscribe เราจะสัญญาแล้วเราจะกลับมาทำคอนเทนต์เรื่อยๆเดี๋ยวจะไม่หายไปแล้วแบบว่าพยายามแบบเคลียร์เวลาหาเวลาที่ว่างที่ตรงกันนิดนึงคือสองคนนี้เขาแบบค่อนข้างเป็น
subscribe 50 ใช่ เราจะพยายาม ใช่
fabulous person เนอะแบบหาเวลายากหาคิวยากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนอะอะไรอย่างเงี้ย
Really?
ก็โอเค
Really?
ใช่เหรอ
ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเจอ react ต่อไปก็จะเป็น
Part 2
part 2 EP
เออต่อ
EP
EP
1 2 EP
แล้วเมนูของ EP 2 part 1จะเป็นอะไรเดี๋ยวมาติดตามกัน
ได้ค่ะ
โอเคไหมโอเค วันนี้ไปแล้วครับ
ได้
บ๊ายบา
บาย
ย